ค่ะก็สวัสดีค่ะ เราชื่อยูนะคะ เป็นตัวแทนจาก Sec สามนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกว่าเรื่องที่จะแสดงอะค่ะ มันเกี่ยวกับแบบ มันอ้างอิงมาจาก Sec สามอะค่ะ มันเหมือนเรื่องที่จะแสดงอะมันเกิดขึ้นใน Sec สามจริงๆ แล้วเราอยากให้เพื่อนๆทุกคนรู้ว่าใน Sec สามอะเออมันมีอะไรมันเป็นยังไงบ้าง ก็เชิญติดตามชมนะคะ มันอาจจะมีอะไรที่ไม่ตลกบ้างประมาณเนี้ยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ดีมาโจยมาดีหัว
ไม่ยอม
ไม่ยอม take care นานๆจะมาทีเอ้ยนานๆจะมาที take care แต่ละทีถึงจะบินกลับมา เฮ้ มาค่ะกิจกรรมแรกของเรานะคะ กิจกรรม buddy budder คนแรกเป็นใครคะพี่มาร์ค
แรก น้องยูครับน้องยูเอ็นวายครับ
ไหนคนไหนวะน้องยู
นี่ค่ะ
มีจดหมายด้วยนะครับ สวัสดีน้องยูคนสวย buddy เธอ วันนี้เราความรักมามอบให้ โดยมี quest ที่ว่าให้เธอมาแนะนำตัวหน้าห้องบอกชื่อด้วยนะ เชิญครับน้องยู
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะก็สวัสดีค่ะชื่อยูนะคะอยู่ เอ็น วาย ค่ะส่วนรับฉายาก็ไม่มีอะไรมากค่ะส่วนมากถ้าเพื่อนเรียกชื่อเพื่อนก็จะเรียกว่าสวยอะค่ะ
จดหมายสุดท้ายว่าไงพี่มาร์ค ของใครเนี่ยของใคร
น้องบีบีครับน้องบีบีคนไหนครับ
เดี๋ยวอ่านให้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจอคนสวยจะเขินคือน้องบีบีคนน่ารักเธอมีแฟนหรือยังอ่ะเฮ้ย เราแอบชอบเธอมานานแล้วแต่ถ้าเกิดเธอไม่ชอบเราก็ไม่เป็นไรนะเราก็แค่เป็นเพื่อนกับเธอก็ได้ ถ้าเกิดสมมติว่าเธอชอบเราอ่ะเธอก็แค่บอกมาว่าเราก็ชอบเธอเหมือนกันนะไปตะโกนหน้าห้องให้ทุกคนได้ยินว่าไงคะน้องบีบี
เออ งั้น เราเราก็ชอบเธอเหมือนกันนะ
เฮ้ยยังไงเนี่ยสิ่งนี้
ค่าย Tuewelcome ครั้งที่ เก้า สนับสนุนโดย
ค่ะ พี่ชื่อพี่ชดานะคะ วันนี้พี่จะมาสอนวิชา เอ็ม ศูนย์ อ้าวพี่ปีเตอร์คะพี่ไม่ได้ชื่อพี่ชดาช้างหรอคะ อีบ้า ฉันจะอ้วนแต่ฉันก็อ้วนน่ารักนะคะ ใครคิดว่าพี่ไม่น่ารักมั่งยกมือขึ้น นี่ ถ้าน้องไม่เข้าใจอะไรที่พี่สอนให้ทำท่านี้
เอาทุกคนหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
เฮ้ยทำไมพวกนายไปแกล้งพี่เขางั้นวะ เรียนมาก็สูงเว้ย คิดเป็นแต่ดิ้นเป็นเกียรติยังไงวะ มารยาทอ่ะหามาต้มกินบ้างนะเว้ย เฮ้ยอะไรวะ เล่นแค่นี้จะอะไรแบ่งหนาวะ แล้วมึงจะเรื่องไหมวะ ถ้ามีใครมาล้อแฟนนายอย่างนั้นน่ะ พวกนายจะโอเคไหม
เฮ้ยใจเย็นดิเราตกลงกันเรื่องทะเลาะกันเถอะ ถ้าเกิดมันตกลงกันไม่ได้อะก็มาไฟกันเลยดีกว่า
เฮ้ยอุ้มอุ้มสู้อยู่ทีมใครวะ
เจ้านายผมอยู่ทีมไหน ผมก็อยู่ทีมนั้นเลยครับ
แล้วเจ้านายสู้ใครวะ
ก็พี่ก้องสุดหล่อไงครับ
เฮ้ยเฮ้ยทำไรอยู่วะ มัวปั้นตุ๊กตาหิมะอยู่หรือไง เฮ้ยพูดงี้หมายความว่าไงวะ มีเรื่องเลยดีกว่า
พี่มอสใจเย็นๆนะครับ คนมีการศึกษาเขาไม่ใช้กำลังกันนะครับ
พี่หมีคุณมึงจะโดนเต้นไหมครับ
พี่เต้นเฉพาะงานใหญ่นะครับ
โอ้ มึงเป็นหัวหน้าทีมเสือ มึงจะไม่เต้นเหรอวะ
บอกตอนไหนวะว่าจะไม่เต้นอะ
พวกผู้ชายคะจะจีบกันเองนานไหมดิฉันรอจนล่ามล่อแล้วนะ ดูสิแป้งหลับรอแล้วเนี่ย
อ้าววีก้องทีมสิงห์พร้อมหรือยังครับ เฮ้ย ผมพร้อมตั้งแต่บ้าเว้ย
เอาเหอะเอาเหอะถ้าพร้อมอ่ะก็เริ่มกันได้เลย
น้องๆครับหยุดครับหยุดเลยนะครับนั่งที่ให้เรียบร้อยนะครับพี่มีเรื่องให้พวกเราปรึกษากันนะครับ พี่อยากจะบอกพวกเราว่า พวกเราอ่ะอยู่สิ่งเดียวกันแล้วนะครับพี่อยากให้พวกเราช่วยกันนะครับแล้วก็รักกันให้มากๆนะครับ แล้วก็เรื่องการให้เกียรติพี่ติวเตอร์นะครับเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับถึงพวกเราจะสนิทกับพวกพี่มากแค่ไหนก็ตามนะครับแต่ระหว่างเรากับรุ่นพี่นะครับควรจะมีระยะห่างนิดนึงเนาะระยะห่างนิดนึงควรจะให้เกียรติพี่ๆเขาด้วยนะครับ โอเคนะครับพี่มีกลอนอยู่บทหนึ่งอยากให้พวกเราได้ลองฟังดูนะครับแล้วลองคิดดูว่าที่พี่พูดมาเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะครับ การอบรมบ่มนิสัยให้ศิษย์นั้น เพียงแค่วันละนาทียังดีขม ศิษย์จะดีมีชื่อหรือล่มจม อาจเป็นเพราะอบรมหนึ่งนาทีโอเคพี่ก็ฝากพวกเราไว้ด้วยนะครับ
คือพวกพี่ๆทุกคนคะ พวกเรามีอะไรอยากจะบอกพี่ๆทุกคนนะคะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้พี่รู้สึกไม่ดีหรือว่าลามปามพวกพี่ๆเลยนะคะ พวกเราเพียงแค่อยากให้ค่ายสนุกอะค่ะ อยากให้เพื่อนมีรอยยิ้มก็เท่านั้นเองอะค่ะ
ครับถ้าพวกเราทำอะไรผิดไป พวกเราก็ต้องขอโทษด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นการล่วงเกินทั้งต่อหน้าและลับหลัง คำพูดวาจาใดที่ทำไปไม่ดีครับ ก็ต้องขอโทษด้วย พวกเราทำเพื่อ ให้ entertain เพื่อนๆครับ ไม่ให้ เงียบจนเกินไปหรือเครียดจนเกินไปในการเรียนครับ ครับ
ขอบคุณที่รักกัน
Ladies and gentlemen, welcome to
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Yeah. What about you?
The end.